และเรื่องราวของ Ice Bucket Challenge ก็ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ มากันที่ประเทศไทยบ้างดีกว่านะครับ เมื่อภูมิพลังแผ่นดิน3นะครับนำโดยดรกิติพงศ์กิติยารักษ์นะครับที่เป็นประธานรุ่น รับคำท้าจากคุณเทวินวงศ์วานิชครับเป็น CEO ปตทสผนะครับเพื่อทำภารกิจ Ice Bucket Challenge นี้นะครับและก็ขอที่จะบริจาคเงินนะครับให้กับกองทุนผู้ป่วย ALS ที่ประเทศไทยนะครับและขอบริจาคให้กองทุนภูมิพลังแผ่นดินนะครับและก็ขอส่งคำท้าไปยัง 3 ท่านด้วยกันครับ 1 ดรโชติบุรกุลนะครับ2นะครับคุณสิทธิชัยโคสุรัตน์เป็นประธานภูมิพลัง2นะครับและ 3 คือนักศึกษาภูมิพลัง2ทั้งรุ่นครับเดี๋ยวไปชมภาพการทำภารกิจนี้พร้อมๆกันครับ
สวัสดีครับ ผมกิติพงศ์กิตยารักษ์ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำนะครับ วันนี้มารับคำท้า Ice Bucket Challenge ของคุณเทวิน วงศ์วานิช CEO ของปตทสผประธานผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรภูมิพลังแผ่นดินรุ่นที่ 3 นะครับ ผมก็เลยได้ชวนเพื่อนๆที่เข้ารับการอบรมในหลักสูตรเดียวกันนี้เนี่ยนะครับ มาร่วมกัน โดย ในการ หลังจากที่เราได้รับคำท้าแล้วเนี่ยนะครับ ผมก็อยากจะขอส่งคำท้าไปยัง สองคนแล้วก็อีกหนึ่งกลุ่มนะครับ โดยคำท้าแรกนั้นเนี่ย ผมอยากจะเชิญชวนนักธุรกิจหนุ่มนะครับ ซึ่งผมมีความชื่นชมนะครับ ก็คือดรโชคบุรกุลนะครับ ซึ่งท่านเป็น CEO ของเครือข่ายของฟาร์มโชคชัยนะครับ อยากจะขอท้าดรโชคบุรกุลให้รับคำท้าของ คำท้าที่2เนี่ยนะครับ ก็อยากจะส่งคำท้าตรงไปยัง ประธานภูมิพลังแผ่นดินรุ่นที่2นะครับ ก็คือคุณสุทธิชัยโคสุรัตน์นะครับคำท้าที่3เนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ ผมขอท้า ผู้เข้ารับการอบรมภูมิพลังแผ่นดินรุ่น2ทั้งรุ่นเลยนะครับ ที่จะมาร่วมรับคำท้านี้นะครับ แล้วก็เพื่อเพิ่มความหนักแน่นให้คำท้าของผมโดยเฉพาะคำท้าสุดท้ายเนี่ยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียวนะครับ วันนี้ผมมีทีมบริหารของภูมิพลังแผ่นดิน3เนี่ยมาพร้อมเลยนะครับ รวมทั้งกำลังใจข้างหลังอีกด้วยเนี่ยนะครับเรามี ท่าน CEO คนดังของบางจากนะครับพี่จรวิเชียรอุสนาโชตินะครับ ท่านเป็นรองประธานของรุ่นนะครับ มีพี่อดุลนะครับ มี พี่สุรยุทธ์นะครับ แล้วก็มีพี่พลอากาศตรีอิทธิพรนะครับ เดี๋ยวเราทั้งหมดเนี่ยนะครับ ก็จะร่วมกันส่งคำท้าไปตามที่ได้เรียนไว้ครับ
สำหรับยอดบริจาคในครั้งนี้นะครับก็ได้มีการรวบรวมเงินได้ทั้งสิ้นนะครับ 550,000 บาทนะครับซึ่งเงินจำนวนนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็ได้ร่วมบริจาคช่วยเหลือคนไข้กล้ามเนื้ออ่อนแรงในไทยนะครับและอีกส่วนหนึ่งนะครับก็ไปสมทบทุนในกองทุนภูมิพลังแผ่นดินนั่นเองนะครับก็เป็นกิจกรรมดีๆที่นำมาฝากกันนะครับ